สวัสดีครับผม Jord Seaman ครับ การทำเรือตกปลาอลูมีเนียมง่ายๆใช้เองตอนนี้ถือว่าใกล้จะเสร็จแล้วแหละครับทีนี้ วันนี้ผมจะพาย้อนหลังไปดูตอนที่8กันเลยนะครับ มาตามมาครับ
ตอนนี้ก็เป็นตอนสำคัญอีกตอนนะครับ ที่เราจะต้องพึ่งพาร้านข้างนอกในการพับในการโค้งงอ อันนี้ก็เป็นร้านดัดท่อไอเสียนะครับ ซึ่งเราก็มาใช้ได้ใช้บริการได้ โดยเฉพาะท่อที่ใหญ่เราไม่สามารถที่จะดัดโค้งงอเองได้นะครับ ท่อหลายขนาด แต่ขนาดใหญ่ตั้งแต่นิ้วครึ่งขึ้นไป เราต้องใช้บริการข้างนอก เราใช้หลายขนาดนะครับทำเรือลำหนึ่งมีตั้งแต่1นิ้ว นิ้ว1นิ้ว2นิ้วครึ่ง นิ้ว6นิ้ว7จนถึง2นิ้วนะครับ นี่ก็โครงหลังคาเราใช้เสา2นิ้วนะฮะหนา3มิล อลูมิเนียมที่เราไปโค้งงอต้องเป็นเบอร์6063นะครับ เบอร์6061ที่ขายกันอยู่งอไม่ได้งอ กว้างๆได้ถ้าเป็นฉากหรือ45หักครับโค้งงอไม่ได้ ไม่นิ่มพอ ไอ้นั้นใช้แข็งเวลาใช้โค้งท้องเรือครีบท้องเรือใช้ดีครับ ชนกระแทกได้ นี่ก็อลูมิเนียมกล่องที่เราใช้เป็นขอบหลังคา ก็เบอร์เดียวกันนะฮะหนา3มิล1นิ้วคูณ2นิ้ว หลังคาเรือสำคัญนะครับ ถ้าเราตั้งองศาดีเรือจะไม่กินลมนะจะวิ่งดีแต่ถ้าต้านลมเมื่อไหร่ความเร็วจะลดลงเพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงคำนวณตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเหมือนเราใส่หมวกแก๊ปนะครับใส่หมวกนี่แหละถ้าเรา ขี่รถนั่งรถมอเตอร์ไซค์นะฮะหรืออยู่บนเรือก็ตามนี่แหละ ถ้าเราเงยหน้าในหมวกอาจจะหลุดเลยเช่นเดียวกันถ้าเรา หลังคาแหงนขึ้นนิดเดียวความเร็วจะช้านะครับ มันต้องเสมอกินลมแบบเฉียดนิดๆกดหน่อยๆนะครับ หลังจากเราแท็กเรียบร้อยเราก็มีการเชื่อมนะครับ เชื่อมด้วยระบบมิกและติ๊ก เราเบื่อกันไม่ได้นะครับเรืออลูมิเนียมต้องเชื่อม 100% เชื่อมอย่างที่ผมกล่าวมาแล้ว นอกจากแข็งแรงแล้วโชว์ความสวยงามด้วยนะครับระบบติ๊ก นี่ราวหน้าความสูงของราวกันตกนะฮะไม่ว่าจะท้ายเรือหัวเรือนะครับ ความสูงมาตรฐาน 85-90 เซนนะครับเวลายืนพิงหรือทำกิจกรรมเช่นตกปลา casting popping นะฮะหรือ jigging เนี่ยเรายืนสู้กับปลาหรือเฟี้ยงเบ็ด ซึ่งเรารู้สึกว่ามันจะมั่นคงแข็งแรงนะครับความสูงที่มาตรฐาน อันนี้ก็เป็นโครงท้ายเรือนะครับออกมาทำกิจกรรมได้เช่นเดียวกัน เราทำงานพร้อมๆกันนะครับ ในการเก็บงานความละเอียดของเรือแล้วก็ ทุกๆอย่างของเรือนะครับเราเริ่มเก็บแล้วนะครับ เอาละครับนี่ วันนี้เป็นฤกษ์ดีที่เราจะเอา เทรลเลอร์เข้ามา ให้เรือนั่งอยู่บนเทรลเลอร์นะครับ เราอยู่บนพื้นมานานตอนนี้จะอยู่บนเทรลเลอร์แล้วเอาละครับ เรือต้องอยู่บนเทรลเลอร์ได้แล้วเพราะระดับต่างๆเราเช็คไว้เรียบร้อยแล้วนะนิ่งพอแล้วตอนนี้เรา อยู่บนเทรลเลอร์เราก็ทำงานได้แล้วนะครับ เทรลเลอร์เรือลำนี้23ฟุตซึ่งเทรลเลอร์ก็ต้องใหญ่สกี4ตัวนะครับ การเอาขึ้นเทรลเลอร์เท่านี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเอาออกไป test รั่วซึมข้างนอกนะครับ วิธี test ก็ง่ายๆครับแบบชาวบ้านนี่แหละเอาน้ำใส่เรือให้พ้นแนวขอบชายเรือนะครับ แล้วก็กวาดพื้นให้สะอาด ทิ้งไว้1วัน2วัน เราจะเห็นว่ารั่วซึมตรงไหนเราก็จะได้ซ่อมก่อนที่เราจะใส่พื้นนะครับหลังจากที่เราเช็ครั่วซึมเรียบร้อยผ่านเราก็จะปูพื้น ใส่โฟมอัดเรียบร้อยปูพื้นเรือครับ ปูพื้นเรือทำหลังคานะฮะใส่ราวด้านข้าง และพร้อมทำความสะอาดอีกครั้งนะล้างแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือทำสี มาแล้วครับ นี่ครับเตียงนอนเตียงนั่งของเรือนะครับ4ล้อนะครับเทรลเลอร์ต้องใหญ่เพราะน้ำหนักเรือตอนนี้ ประมาณว่าเกือบตันแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ 800-900 โล นะฮะจากคำนวณคร่าวๆจากวัสดุที่เราใช้ทั้งหมดมารวมกันนะครับ หนา4มิลบ้าง3มิลบ้าง5มิลบ้าง6มิลบ้างนะครับ 2.5 มิลก็มี ทั้งท่อทั้งอะไรรวมแล้วเนี่ยประมาณร่วมตัน เพราะฉะนั้นเทรลเลอร์ต้องรับน้ำหนักดี อันนี้เทรลเลอร์สร้างมาโดยเฉพาะนะฮะ เราใช้รอกนะฮะหน้าหลังในการยกเรือนะครับ แล้วค่อยๆวางลงมา ตอนนี้ก็เริ่มปรับนะฮะ ปรับตัวค้ำคอเทรลเลอร์ แล้วก็หลังจากนี้ค่อยๆปรับสกีนะครับ ตั้งระดับ
สุดก็ต้องเอาให้สุดแค่นั้นแหละ
ชั่วคราวนะครับ เพื่อไป test หลังจากที่ลงน้ำหนักอะไรเรียบร้อยพร้อมแล้วเราคงต้องขยับปรับสกีปรับเทรลเลอร์ใหม่อีกครั้งนะครับ หย่อนลงมาครับ เอาละครับ ได้เวลา นี่ออกมาแล้ว
เช้านี้อากาศร้อนมากครับ ตอนนี้เรือลำนี้ถือว่าเหลือเก็บแค่ที่ปักคันแล้วก็อะไรจุกจิกจุกจิกอีกนิดหน่อยคลีตหรือ ตามเก็บงานอีกนิดหน่อยแล้วก็ทำสีแล้วครับ ทำสีเสร็จ อีกอาทิตย์หนึ่งก็ไปติดตั้งเครื่อง ติดตั้งอุปกรณ์แล้วคงออกทะเลเทส ตามกันเลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยขอบคุณมากสวัสดีครับ